ใช้บริการ Amazon Web Service Cloud เนอะในระบบ AWS เนี่ยมันส่ง invoice มาให้ไม่มีใบเสร็จ ส่วนการจ่ายจ่ายผ่านบัตรเครดิตส่วนตัว เบิกค่าใช้จ่ายบริษัทยังไงถ้าไม่มีใบเสร็จ เฮ้ยอันนี้ผมให้เป็นแนวทางเลยนะ ข้อนี้ดีมากๆฮะสำหรับทุกคน คือถ้าจะเบิกค่าใช้จ่ายพวกที่เราเอาส่วนตัวจ่ายไปก่อนบริษัทแล้วไม่มีใบเสร็จเนี่ยสิ่งที่ต้องมีนะ ผมไล่เรียงแบบนี้ก่อน 1. ควรมีมติ บริษัท ว่ามันมีรายจ่ายพวกนี้เกิดขึ้นแล้วให้คนคนนี้เป็นคนจ่าย เช่น หมอน่าจะเป็นกรรมการเนาะก็ให้กรรมการเป็นคนจ่าย ภายในวงเงินเท่านี้ list ไปเลยค่าอะไรบ้างที่กรรมการต้องจ่าย อันนี้คืออันดับแรกมติมาก่อน อันที่2พอจ่ายเนี่ยอย่างเช่นหมอใช้บัตรเครดิตส่วนตัว บัตรเครดิตเนี่ยมันจะมียอดตัดไปเนาะตัดบัตรเครดิตไปแล้วก็ยอดในอินวอยไอ้สองอันเนี้ยก็คือเอายอดเป็นยอดที่หมอจะเอาไปเบิกบริษัทได้ ก็เอาไปเนี่ยเอาจากข้อมูลเมื่อกี้แล้วก็ไปเบิกบริษัท ทีเนี้ยมันเป็นไปได้อย่างหนึ่งคืออาจติดต่อ AWS Amazon Web Service นิดนึงว่าเฮ้ยมันมี receipt ไหมที่เป็นสามารถออกเป็นชื่อบริษัทได้ไหมอย่างเช่นถ้าเป็น Facebook มันทำได้ใน billing เงี้ยก็แก้แล้วขอให้ออกในนามบริษัทลองติดต่อดู นี่คืออันที่2ก็คือถ้าจ่ายส่วนตัวไปให้เอากลับมาเบิก โดยอิงตามไอ้มติเมื่อกี้ การเบิกเนี่ยครับสำคัญมากก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยหลักฐานการเบิกก็คือเนี่ยเงินที่จ่ายไป ถ้าตัดบัตรก็สลิปบัตรเนาะใบอินวอยก็มีใบเสร็จก็มีอะไรพวกนี้ถ้ามันมีหลักฐานการออกของเงิน ก็เอาพวกนี้มาเบิก เบิกเสร็จก็จะมีถ้าบัญชีเขาให้ทำก็ทำพวกแบบใบสำคัญจ่ายก็ทำสรุปมาว่าโอเคเนี่ยเดือนนี้หมอจ่ายค่าอะไรไปบ้างก็ list มาทั้งหมดที่เราทำจ่าย แล้วก็ไปเบิกบริษัท ประเด็นสำคัญข้อที่3ที่ต้องทำก็คือว่าบริษัทควรจ่ายคืนกรรมการโดยการโอนเงิน ก็คือตัดบัญชีเหมือนระบบเบิกจ่ายปกติ ให้มันชัดเจนมีที่มา เนาะที่มาของการจ่ายว่าจ่ายเพื่อกิจการ มีหลักฐาน มีการจ่ายเงินจริง มันจะชัดเจนหมดทุกระเบียบ แล้วก็จะหมดปัญหา ส่วน Amazon Web Service เนี่ยถ้ามันเข้าข่ายบริการนะ Service นะ มันจะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มคือภพ36ถ้ามันเป็นการใช้บริการในไทยนะ แต่ว่าถ้าไม่ใช้บริการในไทยภพ36ไม่โดน แต่ว่าภงด54หรือภาษีเงินได้เนี่ยอาจจะโดนด้วย อันนี้จะเป็นเรื่องของบัญชีต้องดูต่อแล้วครับ ก็คืออาจต้องมีการหักภาษีนะที่จ่าย ต้องไปนำส่งเพิ่ม รวมถึงอาจจะต้องมีเรื่องของ ภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยรวมๆประมาณนี้ก็จะทำให้เป็นรายจ่ายได้หมด มันก็จะครบตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำแล้วก็จ่ายนำส่งภาษีถูกต้องด้วย ก็จะไม่มีปัญหานะครับ ประมาณนี้รายจ่ายต่างประเทศ รายจ่ายที่ตัดบัตรกรรมการหรือรายจ่ายส่วนตัวให้ใช้แนวคิดแบบนี้